สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พบพ้อกับเกลี้ยงจานอีกเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้อง มื้อนี้กะบ่ทันได้กินข้าวแลง เฮ็ดโอ 4 ทุ่มพี่น้องเอ้ย แต่ว่าหิวข้าวครับ ก็เลยมาเบิ่งนี่ ได้ข้าวเก่าครับในหม้อ <laughs> ทันได้อุ่นเลยข้าวเจ้า ก็เลยไปพ้อกุ้งอีกพี่น้อง ข้าวผัดกุ้งครับมื้อนี้ ข้าวผัดกุ้งมันหมู นี่ หมูสามชั้นครับ เดี๋ยวเฮาสิมาเจียวน้ำมันก่อน แล้วก็เป็นกากหมูไปในโตเลยพี่น้อง เอา สิ่งที่ต้องเตรียมก็นี่ล่ะครับ ข้าวเก่าๆในหม้อเฮานี่ล่ะ แล้วก็กุ้ง แกะล้างผ่าหลัง เอาเส้นหลังออกเรียบร้อยแล้วครับ มีคะน้าพี่น้อง นี่หมูสามชั้นครับ ไข่ใส่แบบจุกๆเลยพี่น้อง สามหน่วย อันนี้เป็นพริกน้ำปลาได้เฮ็ดไว้แล้ว สิออกเปรี้ยวหน่อยนึง เพราะว่าเฮาใส่น้ำบักนาวไปเพื่อไว้โรยไอ้ข้าวผัดเฮาครับ อันนี้สิเป็นซีอิ๊วขาวครับ น้ำตาลทราย นี่น้ำมันหอย น้ำปลาครับ อันนี้สิเป็นกระเทียม ไว้แต่เจียวก่อน ตกแต่งด้วยพริกชี้ฟ้าครับ เอาพี่น้อง พร้อมแล้วก็ไปจวดกันเลย ก่อนสิจวดก็กดไลค์กดติดตามให้เก่าพี่น้องเอ้ย เป็นกำลังใจกันครับ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ เอาไปจวดกันครับ กระทะเริ่มฮ้อนแล้วครับ เอานี่ หมูสามชั้นลงไป ผัดให้น้ำมันหมูออกครับ โอ้ มันหมูเริ่มออกแล้วพี่น้อง เอา ใส่กระเทียมลงไป กระเทียมสับหยาบๆครับ กระเทียมเริ่มหอมแล้วพี่น้อง นี่ละ มันสิมันนัวย้อนมันหมูนี่แหละครับ กระเทียมเริ่มหอมแล้วก็ใส่กุ้งลงไปครับ โอ้ย หอมหอมหอม เอา ผัดให้กุ้งสุก กุ้งใกล้สุกดีแล้วพี่น้อง เอาไข่ลงไปเลยครับ มื้อนี้ใส่สามฟองไปเลย เต็มๆ ไปเลย ตอกไข่ลงไป จัดเต็มอีกแล้วครับมื้อนี้ เอา คั่วให้ไข่สุกครับ กระทะเฮามันบ่ค่อยติดเนี่ย ขูดๆ ออกมาก็ได้แล้วครับ เอา ตามด้วยคะน้าครับ ลงไป คะน้าสลดแล้วครับ คะน้าสิสุกแล้ว ใส่ข้าวลงไปเลยครับ เอ้ย โอ้ย ข้าวคือเหนียวแท้ว่ามื้อนี้แหม ข้าวมันยังเหนียวอยู่ครับ ข้าวเกาหลี เอา ปรุงรสเลยพี่น้อง น้ำปลาก่อนเลยครับ หน่อยหนึ่ง น้ำตาลทรายครับ ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยครับ ว่าหั้นลืมพี่น้องเอ้ย ซีอิ๊วดำ เพิ่มสีสันครับ เอา ผัดให้เครื่องเข้ากันดีครับ โอ้ย จ๊วดจ้าดอีกแล้วมื้อนี้ โอ้ย ผัดทุกอย่างเข้ากันดีแล้วพี่น้อง ตบท้ายด้วยพริกชี้ฟ้าหั่นสไลด์ครับ เพิ่มความสวยงาม ผู้ใดบ่ใส่ก็ได้เด้อ แต่ว่านี่เพิ่มความสวยงามครับ เพิ่มสีสัน ได้ที่แล้วพี่น้อง ไปลงถาดกันเลย โอ้ พี่น้อง ถาดเฮาก็พร้อมแล้วครับ มีแตงกวา มีสลัดเรียบร้อยพี่น้อง เอา ลงถาดไปเลย อุ้ย จานใหญ่ๆ ถาดใหญ่ๆ คักขนาดแล้วครับมื้อนี้ ข้าวผัดกุ้งมันหมู ยอดครับพี่น้องเอ้ย เอานี่ ตื่มพริกน้ำปลาเฮาเข้าไป ตามด้วยต้นหอมครับ อุ้ย สุดยอด มาครับพี่น้อง ข้าวผัดกุ้งมันหมูแซ่บๆ ครับ ไปลุย เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องเอ้ย ข้าวผัดกุ้งมันหมูพี่น้อง แล้วก็พริกน้ำปลาเฮาเฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้วครับ เอา มาลุยกันเลย ขอเพิ่มความซี้ดซ้าดด้วยพริกไทยป่นครับ โรยไปเลยเนี่ย เอา ขออนุญาตเอาพริกน้ำปลาไว้ข้างๆ นะพี่น้อง เพื่อบ่เป็นการเกะกะ นี่ พริกน้ำปลากระเทียมครับ โรยไปอีกพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้พริกน้ำปลาเฮาให้มันออกเปรี้ยวๆ แหน่เด้อ เพราะว่าแทนมะนาวครับ มะนาวเฮาเอาไปพริกน้ำปลาแทน อุ้ย น้ำลายไหลแล้วบัดนี้ มาพี่น้องมา ข้าวผัดกุ้งครับ ข้าวผัดกุ้งมันหมู คำแรกครับ แจ๋ว แซ่บอีหลีว่ะ คักอีหลีว่ะ ต้นหอมพี่น้อง พริกน้ำปลาส้มๆ เนี่ยนี่ เข้ากันแท้ โอ้ คักพี่น้อง นี่ล่ะข้าวผัด แฮ่งผู้ใดไปกินเหล้าเมาๆ เด้อ อยู่นำร้านอาหารนะ ข้าวผัดจานใหญ่นี่คักขนาดพี่น้อง แตงกวา จวดจวด กุ้งนี่เคี้ยวได้ถึงหางเลยพี่น้อง เฮาแกะผ่าหลังมาเรียบร้อย แซ่บพี่น้อง ต้นหอมนี่เข้ากันแท้ครับ มันข้าวผัด มาเด้อพี่น้อง ผู้ใดหิวข้าว แซ่บๆ ครับ เกลี้ยงจานเลยครับเด้อ โอ้ เมนู ผู้ใดว่ามันเฮ็ดง่ายก็บ่แม่นเด้ ข้าวผัด แต่คันบ่เคยเฮ็ดแม่นบ่พี่น้อง โอ้ พริกน้ำปลาใส่ได้เลยพี่น้องมื้อนี้ โรยเข้าไปอีก กุ้งครับ มาพี่น้อง คำใหญ่ๆ ครับ เนี่ย ทั้งกุ้งทั้งหมูสามชั้น แตงกวาเข้าไป ต้นหอมเข้าไป เอาพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันเด้อ มื้อนี้ขออนุญาตกินข้าวก่อนครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า กินหยังสู่กินกะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้พี่น้อง มื้อนี้ขออนุญาตไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย